กูไปละ
กูไม่รู้กูเป็นหมอกูมีหน้าที่รักษาคนไม่ใช่มีหน้าที่จูผี มาใช้บริการหมอบอลได้นะครับทุกคน
จริง
หมอผีไอ้เหี้ย อุ้ย เชี่ยที่อยู่ใส่ของครอบครอบครัวซอง
ครอบครัวสองก็บา
คุณปั่นนี่ตรงนี้
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
เสียงแบบ
ไอ้เหี้ย
เสียงเหมือนเพลงเด็กเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไป
เดอะไบโอ้โหยัดแม่
อ้าว กูโม้กูโม้ เพลงเด็กก็แมวแหวะ
เด็กแว้น
สปินเบิร์ดปะทะเดอะไบ
เดอะไบ
สปินไบ
เด็กแว้นตัวนี้
ไอ้นี่หรือเปล่าแวนฟอร์รอเฟียหรือเปล่า
อ่า
เพลงขึ้นมะเนี่ย
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ
แถวนั้นแหละไอ้เหี้ยไอ้เหมืองขอของโค้งเหมือง
ขอที่อะไรของคอนะ
แมทเทพไปแล้วอ่ะ
แม่ที่ไปแล้วนะ
ไอ้เหมืองมันดิ้นได้เฮียไอ้เหมืองมันดิ้นได้เฮีย ปั่นเลยรีบปั่นเลย
ไอ้เมืองจูเป็นวันเกิน
อย่าพูดมันไม่เอากูมาแล้วมั้ง
เฮ้ย มันมีใครกล่าววะเดี๋ยวนะ
อ้าว อย่างงี้ก็สวยดิ
สุดละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสปินบูส ถึงเครื่องไม่ทำมันเป็นสีม่วงกันวะ
เฮ้ยเฮียมันมีที่เครื่องเล่นของคนเปล่าวะ
เป็นไม่ได้นะ เห็นไกลปะวะ
ไปแล้ว ไปแมทไปแล้วไปแมทไปแล้ว
เฮ้ยพ่อมึงอะ
ออกพ่อใครวะน่ะ
ยังไอ้โง่ บอส
ปอต่อไป เฮ้ยเจอกูเฮีย
ผมกูอยู่ตู้แมททึบ
เอ้ยมันพุ่งเลยเกิน
อยู่ตู้แมททึบ
เฮ้ยตัวไอตัวเดิมเมื่อวานที่เราเคยเจออะ
มาทึบอ่ะ มาทึบไหนวะ
ตู้แมททึบตู้แมททึบอะที่เราปั่นกันอะ
ตัวม่วง
เฮ้ยเพื่อน มาอยู่ไหนไม่รู้
บอสบอสบอสโดนกูตัน
โอ
พังหมด้แล้ว
สวยครับแล้วเครื่องนั้นจะเสร็จปะ
ไม่เสร็จ
ห่วย
เออเออเจอ
ไปไกลส้นตีนดีกูจะปั่น กลับไปเอ้ยกลับเฮียอะไรล่ะเอามึงต่อเพื่อน
กูเข้าบ้านเล็ก
งั้นกูปั่นต่อนะ
เออปั่นเลย
เอาบาเล็กจริง
ทับแป้งเลยแล้วกัน
โอ้ยบาเล็กได้อยู่
โอ้ย
ยอกยอกยอก
เพื่อนได้อยู่ไม่ต้องมาหรอกท่าน โอเค
แล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับเฮียอะไรล่ะ
อยู่บ้านใหญ่ครับหมอบอลอยู่บ้านใหญ่นะ
อยู่ไปอยู่
อ๋อผี เฮ้ยมาหากู คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ
หามึงละ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยด่านนี้เราไอ้ด่านนี้ต้องเราต้องปัดบ้านใหญ่กับอันนี้เว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยซี กูซ้ำเครื่องเอ้ยมึงซ้ำเครื่องกูได้ไหมนี่ไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฉีกแล้วใช่ไหมเฮ้ยกูอยู่บ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่กูมาแล้ว
เห็นโทเทมใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอไปจุดบุญก่อนแป๊บนึงหมอขอไปจุดบุญก่อนแป๊บนึง
โดนกูโดน
ออกกันก่อน
หมายไม่มีน้องรัก ตึงตึงกูจะเข้าไปเลยโอ้โหเฮียล้มแล้ว
เล่นบ้านเล็กดิ มึงไปเล่นบ้านเล็กดิ
ไม่มีที่ไปแล้วไม่มีที่ไปแล้วไปไม่ทัน โค้งโค้งตึงตึง มันจะโค้งมาหากูเฮ้ยมันไปไหนไม่รู้มันไปศาลาพักใจ
ไปปั่นฝั่งนู้นไหม
ได้ปั้น
มันคุมเครื่องมันโซนเครื่องตอนนั้นอ่ะมันโซนทำไม
กลางแบบก็ได้เหมือน
มาหมอมันอยู่ที่หมาหมอไม่ใช่หมาหมอมาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน หมาบอล
อยู่บนกูอยู่บนกูอยู่บน
มาแล้ว
มันอยู่ไหนไม่รู้เว้ยกูอยู่บูนเหมือนกันกูอยู่บูนเหมือนกัน
ให้เรา
เฮ้ยมาเฮ้ยวิ่งมาแล้ว
ปั่นกลางแบบอะ
ไหนวะ
ศาลาศาลา
ไปกันละ
กูล้มละ คุย
ผมกูอยู่ตู้ด้านหน้าผม
เอ้ามันอยู่ไหนอะ
ไอ้ภูมิ
ตัวนี้ล่ะเอ้าเฮียละ
มันไม่ใช่ไอ้เหี้ยภูมิไอ้มันจะโค้งภูมิมันจะโค้ง
เออตู้หน้าตู้หน้า เออมันจะโค้งพ่วงชาร์จอยู่ชาร์จพลังอยู่
ช้าที่อะไร
กูหนีกูหนี กูหนีเลย
กูตามไปแล้วภูมิเรื่องใหญ่
ช่วยด้วย
ช่วยผมด้วยกู
กูรอกูเอ้า
ปั่นขึ้นก่อนกูปั่นเดินก่อน
ลงไม้ลงไม้ลงไม้
ไอ้หมอไปดิหมอไปดิ
อ้าว
ไปไหน
นี่ก็สวยดิเฮ้ยลงไม้ลงไม้
เออเนี่ยมึง
ขอเลยคนนึงไว้นะ
ช่วยมึงช่วยกัน มึงช่วยกันอ่ะไอ้เพื่อนสองคนอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เอากูมันจะเอาล้มสี่
ไอ้ภูมิเหรอ
เออ
หรือเปล่ามาช่วยหน่อยดิ
ไอ้ดิให้เหมืองไปกูปั่นแต่ยังไม่อยู่
โอ้ ไอ้เหี้ย
ได้
ให้กูไป
มันไม่ยอมอุ้มกู
ให้มาทำไม
คุย
ลุกไปเลยพวกลุกไปเลยลุกไปเลย
คุย คุย กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงมาบ้านเล็กได้เปล่า
เราไปแล้วไหลเหี้ย
เอามึงว่า
ไม่
อุ้ยตกใจหมอมาแล้วเดี๋ยวหมอช่วยไปนึง เดี๋ยวหมอหิว
ปั่นบ้านเล็กอยู่
มาหมอมาหมอมาหิวหมอช่วยเอง
บอกลมไม้สามสี่เทือบอกมีใครสนใจเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีใครไปฮิวด้วย กูลุกเองแม่งเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สี
มาฝั่งบ้านเล็ก
สี
โอ้โห
ไอ้เหี้ยภูมิบอกให้
ไอ้
แย่
หิว
กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้บ้านเล็กกูอยู่ตู้บ้านเล็กมาได้มาได้
แล้วหมอ โอ้ยผมแย่แล้วหมอ
ตีว่าตี ไอ้เหี้ยภูมิ
หมอกูตายห่วยโอ้แล้วหมอหนีเลยหมอเอ้ย
กูมา ตู้บ้านเล็กแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออ
คุยกูไม่รู้มันจะมาไอ้เหี้ยมันมาเครื่องเสร็จทำเหี้ยอะไรล่ะ กูยังไอ้โง่ มันเอาหมอแล้วมันไป
ผมว่า
ดึงคนไข้ไปดึงคนไข้ ไปดึงคนไข้ อุ้ยเหี้ยไปดึงคนไข้ขึ้นนี้คนไข้กูจะตายแล้ว
กูครบอยู่กูครบอยู่
หิวแม่งเลยหิวแม่งเลย
เฮ้ย
เสร็จเลยเสร็จเลย
มาละ
ไม่เอาเหมืองแล้วไม่เอาเหมืองแล้วกูวิ่งแล้วกูฉีกแล้วกูฉีกไปตรงที่เดิมที่กูรักแล้ว กูไปบ้านใหญ่ กูกลับไปแล้ว
ลงมา ลงมา
หมอ
มาจริงว่ะ
หมอโอ
ลงไปดักหน้าปากซอย
เคโอเคเห็นโทเทมแล้วนึง
กูออกบ้านแม่งเลยกูจะไปบ้านใหญ่แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วเนี้ย
กูอยู่ตู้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 
มึงอยู่ตู้เรื่องของมึงกูไปแล้ว
หมอบูม
มันตามกูมาบ้านใหญ่แล้ว
เดี๋ยวหมอบูมเรื่องนึงหมอแล้วไอ้เหี้ย
เอามา
ไอ้โดนโดนกูโดนกูโดน
คนไข้ว่าฮิตาเลียมาฮิวให้หมอหน่อย
กูไปบ้านใหญ่กูไปบ้านใหญ่อยู่
ฮะ
เฮ้ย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 แป๊บนึง
กูอยู่แม็กซี่แถวบ้านใหญ่ด้วย
วิ่งออกจากบ้านใหญ่ของเราไปหนึ่ง
หมอมาฮิวหน่อยไอ้ไม่ใช่หมอ คนไข้มาฮิวหมอหน่อย
วนวนมา
กำลังไปกำลังไป
กูเจอโค้งโค้ง
เดียวได้ปะ
มาแล้ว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 
มึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
ผมกูอยู่ตู้ผมกูอยู่ตู้อันนี้
อยู่นี่
มึง
ตู้แมสสี่แถว
เขวมาแล้วมึงครับ
เดี๋ยวเพื่อน กูเปตึงๆกูเปตึงๆ
กลัวสปรินมากูเลยวิ่งให้ไม่ได้
มาได้ป่ะกลับมาได้ป่ะ
งานสปินมาเหมือน
เออ
อยู่ตู้แมสสี่แถวตู้แมสสี่แถวตู้แมสสี่แถว
อยู่สี่แถวอุ้ยกูโดนหลอกกระทืบกู
เอองูโดนอีกแล้วถ้าเกมเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะรอดนะเพื่อน
อะไรเรียกดี
เฮ้ยเดี๋ยวนะหาเครื่องก่อนนิดนึง
เอ้ยพุ่งต่อไปพุ่งต่อไปมันเป็นเฮียอะไรอ่ะ
มันจะเอามึง
มันสไลด์ ฉีดอยู่ฉีดอยู่
มันอยู่ไหน
อยู่ไกซี
อยู่กู
ออกยังอ่ะเดี๋ยวกูไปโคไอ้นี่
ไม่มีแต้มปั่นตึงๆกูลุกได้นะช่วยกูด้วย
กูดึงได้กูดึงได้เดี๋ยวกูดึงให้
กูไม่มี
ไอซีวิ่งออกก่อนไหมคานเข้าบ้านใหญ่
อะไรจะพูดอ่ะ
ออกไปแล้ว
แม่งเลยภูมิ
กูคานไปอยู่อ่ะ
เออคานออกมาเลยเดี๋ยวกูรอดึงให้
กูออกแล้วกูออกแล้ว
ไปยัง
อุ้ยคมคม
อยู่ไกซีอยู่อ่ะ
ไปฮิวบูน
ฮิวแม่งเลยฮิวแม่งเลยกลับบอกนะซี
เอาบูนเอา
กลับแล้ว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 
วิ่งเลยวิ่งเลย
มาแล้วมาแล้ว มันจะเอากูแห้งไอ้ตัวเนี้ย
กลับปั้นก่อน
หิวไหมหมอช่วยได้นะ
ปั้นก่อนปั้นก่อน
งั้นไม่ยุ่งกูเลยหมอไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
หมอบอกมีหน้าที่ฮิวถ้าเกิดฮิวไม่เสร็จก็เรื่องของมึงด้วย ไม่บล็อกด้วย
ภูมิอดินเปล่า
อันนี้ภูมิเดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวบูนไว้
นี่ แนวกู
เฮ้ยซีมันมาว่ะซี
เห็นกูไหม
ฮิวบูน
นี่นี่นี่
หมอทิ้งคนไข้ตึง
ปล่อยปั่นไป ได้เหรอ ปั่นเครื่องไหนทิ้งไว้อะ
บ้านเล็ก
เอาไปทางไหนเอาข้างหน้าต่างไปเหรอซี
อะไรกันไปปั่น
อยู่แมททิปอยู่แมททิปไม่กลับมากลับมากลับมาบ้านเล็ก
ปั่นไหนดิ ปั่นเครื่องนู้น
บ้านเล็ก
หามันหาคนในบ้านเล็กอยู่หาคนใน
จะปั่นบ้านเล็กเหรอ
เดี๋ยวไปบ้านเล็ก
บ้านเล็กอยู่
หรือว่าจะปั่นบ้านใหญ่เผื่อไว้
เอาบ้านใหญ่ดีกว่า
งั้นตามมา
มันจะได้โซนยากหน่อย
เฮ้ยพี่โดนด้วยวะ
นู่น
มีเปล่าวะ
ใช่ไหม
สวย
ไม่โดนเฮีย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันดักหน้ามึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วบอด
ฟังกูฟังอยู่กูฟังอยู่
โอ้ขวยเอ้ย
หมอโดนหลอกไฟตึงๆล้มบ้านเล็กสองคนตึงๆวะเนี่ย
ไอซีฉีกไปเลยซี
ไม่เป็นไรซีมีรู้เอง
เออมันคิดมาอ๋อ
ไปเอาไอซีต่อไปเอาไอซีต่อ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่กันสองคนไอ้สัส หมอง่วงนอน
เดี๋ยวกูไปเปิดประตูกันแล้วกัน
คนไข้
ฉีกแล้วกูฉีกแล้ว
คานไปบูนบอลคานไปบูน
คาเรียอะไรวุ้นอยู่
เดี๋ยวบอลคานบูเลยบอล
วุ้นอยู่คนละโยชน์เลยยัดแม่
มึงเรียกนักคานที่โหดที่สุดในเดบาเดอะไรปะ
แล้วกลับแล้วกลับ
บารมีเปิร์กูบารมีเปิร์กู
ไปออกเลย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 
อยู่กูอยู่กูไม่ถักอยู่กู
เดี๋ยวกูดึงให้
เฮ้ยอย่าทิ้งหมอ
กูออกเลยเดี๋ยวกูออกเลย
อย่าทิ้งหมออย่าทิ้งหมอไว้คนเดียว
อยู่ไม่ได้
อย่าทิ้งหมอไว้คนเดียว
ถูกแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วไปเลยจ้าอยู่ไม่ได้
อุ้มแล้วอุ้มแล้วไอ้เหมืองเอาสุด
เชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อเลย
เหมืองเอาเสร็จเลยเหมืองเอาเสร็จเลยเหมืองเอาเสร็จเลย
ไอ้เหี้ยมันหันตรงกูหน้าประตูไอ้เหี้ย แต่ว่ามันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้คนไข้เหี้ย
มันไม่เล่นแล้วมันจะเปิดมันจะให้กูออกประตูไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มันให้กูออกประตูแล้ว
โอเคงั้นไปเจอกันนะ
เฮ้ย
ไม่มีแต้มปั่นตึงๆอ๋อมีอยู่มีอยู่
ว้าว
เดี๋ยวกูฉายเดี๋ยวกูฉายดีกว่า บอส มันปั๊มแต้มเหรอ
แขนกูจริง ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยคนเอ๊ะคนอยู่หน้าประตูไอ้คนนี้ไม่ได้อยู่หน้าประตูช่วยกูหน่อย
ไม่
สวย
ประตูอีกมันอยู่ไหนอะ
ประตูไม่ได้เปิดแล้วนะมาเลยมาเลย
กู อีกวันหนึ่งที่กูล้มอ่ะรอบแรกอ่ะที่กูล้มรอบแรกอ่ะ
เชี่ยเจอกูไอสัตว์ยัดแม่งพุ่งมาแล้ว
อุ้ยวิ่งมาหากู
เออกูออกแล้วออกเลยออกเลยวิ่งออกเลยกูรอด
ไม่ไม่ไม่ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เออออกเลยกูรอดแล้ว
อ๋อ
เอาแล้ว
ก็ว่าปล่อยอะไรมึงเนี่ย
ประตูอยู่ไหน
บ้านใหญ่
ตู้เดิมไง
แล้วแต่ เดินหาอยู่หน้าบ้านใหญ่
ไหนไอซีไหน
ออกหน่อยจ้า
โอ้ยหมอมันทำตัวดีอะไรตอนนี้เนี่ย
กูทำหน้าที่ไงคนไข้คือคนที่มีคนที่แบบคนที่กูดูแลนะไอ้เหี้ยนี่มันชอบทำคนไข้กูไอ้สัตว์มึงมานี่ดิมึงมาต่อยกับกูดีกว่ามา มึงมาดีดิ
ไหนวะไอ้คนไหนวะเดี๋ยวกูสั่งสอนมันเองตัวเนี้ย
มึงไปเอา มึง มึงไปเอา perk งัดข้อไปมึงจะได้รู้เลยคนไหนไอ้นี่มึงคนไข้มึงแบบเห็นออร่าตลอดได้ไอ้เหี้ย
ไหนวะไอ้คนไหนวะชอบหาเรื่อง
เออมึงทำคนไข้กูอ่ะไอ้เหี้ย
เจอกูหน่อยมาเจอกูหน่อย รู้จักไหมว่า เด็กเนิร์ดที่โหดที่สุดในเกมนี้
เดี๋ยวกูจะ CJ Tech นะนี่เอ้า CJ Tech ฮึบกูโดดกลับเอ้ามันต้องโดดกลับเอ้า
กูเป็นบิ๊กสโมกเทคได้ไหม
ไม่ได้
ตรงนะ
ว่ากูปั่นกับช่วยเพื่อนกู ได้แต้มดีกว่าไอ้นี่อีก ปั่นอย่างเดียว กูไม่ต้องวิ่งจุกเลยสัส
รอวินาทีสุดท้ายออกตึง
สัตว์ทำไม่ตัดบัตรไอ้เหี้ยมันวิ่ง
ๆ
ใครมันเล่นเฮียอะไรอยู่
ไอ้ภูมิ
ออกดีเดี๋ยวกดตามใหม่
เดอะไบคนจีนนะคนเนี้ย
เกือบ กูกลัวกูกลัว
ไบคนจีนไอ้เหี้ย
เอาตัวกูเป็นที่อะไรอะ ตัวกูวิ่งติดด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวไปมันไม่ไล่กูต่อ
เย็ดไหม
เอามันขึ้นว่าตัวกูตายเอ้า